สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกไปเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันนาว่าซั่นพี่น้องค่ะแอดบีวันนาเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเลขตำลาวมื้อนี้เด่น7กับ8รูด8เนาะจ้ะเนาะ8067นะคะ8067และ06เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดบีวันนาเนาะไปมากระจวดจ้าน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ตำราพัฒนาผู้ใดงบหน่อยของหนุ่มสุพรรณว่าสั่นพี่น้อง628 26 28และ68ว่าสั่น สำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณนะคะต่อไปเลยจ้าแอดมาหน่อยค่อยหาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ2ตัวมีอยู่ที่05 06 07 08 09เนาะจ้า3ตัว506 507 508และ509เนาะสำหรับแนวทางแอดมาหน่อยค่อยหักเนาะค่ะ ต่อไปแล้วจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นนะคะแอดนั่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ว่าสั้นพี่น้องคะเลขเด่นอยู่ที่เด่น3กับ4นะคะเนาะ30 31 36 39 40 41 46และ49นะคะมากระจวดจาดฟาดบึมใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดตีเล็กเนาะค่ะตำลาววันที่12 5ลังมือก็จะเป็นวันที่10เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าวันที่10ตำลาวบ่ออกเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น4กับ9เนาะจ้าเพิ่นว่าแคปหน้าจอมี2โต3โตและ4โตนะคะสำหรับแนวทางของตีเล็กเนาะค่ะเนาะ พิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องมากะจวดบ่มากะพานเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาว่าสั่นเขียนวันที่10แล้วล่ะพี่น้องก็เลยขาออกเนาะอันนี้เด่น6 4 6 5 6 7 6 8เนาะจ้าเนาะ3ตัวแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะค่ะเนาะแอดปูบอกว่าตำลาวเด่นมื้อนี้เด่นหากับ0ว่าสั่นฟาดหาไปเด้อว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่า250ว่าสั่น50โตเดียวแขนๆฟันหาไปโลดว่าสั่นพี่น้องเอ้า มักกะจวดน้ำเพิ่นนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำไทยนะคะพี่น้องคะ3ตัวอยู่ที่090ว่าสั่นเนาะ2ตัวอันนี้50กับ60นี่เป็นแนวทางลางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไผมากระจวดน้ำเพิ่นได้นะคะบ่ได้ย่อเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนพามรูอันพระอันแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะเนาะ เด่น2นะคะพี่น้องเด่น26 27 28กัน22นำเนเดอร์ว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะแอดไนบอกว่าตำลาวมื้อนี้ว่าสั้นแคปหน้าจอได้เลยนะคะมีชุดฟาดเพิ่น22 33 32พะนะ3ตัวแคปหน้าจอเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะแคปหน้าจอเลยงวดที่แล้วออก15 25เลยเนาะค่ะเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้55 65 75ว่าสั้น56 66 76เนาะค่ะมากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น8เนาะค่ะตำลาวยายไพ่บ่เฮ็ดเนาะหลุดหลายมื้ออะไรก็เลยบ่เฮ็ดเนาะจ้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจังว่ากันเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า31 32 35 36 37นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาแคปหน้าจอเลยค่ะ4สูตรชนกันที่8กับ9เนาะ8945ว่าซั่นเพิ่นจับวิน84 85 94และ95ประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตำเล่าแอดคมเนาะ แคปหน้าจอได้เลยมี23 36 36 2ครั้งเด้อพี่น้องอย่าให้บ่ได้ผิดเด้อแล้วก็12 1 1 3 1 2 1 6 4 7 4 9 4 0 7 9 7 0และ90เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้ตำลาวเพิ่นเด่นไปที่บนล่างเนาะจ้า48 49 68และ69เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ สูตรนี้เป็นแนวทางของอันหนุ่มเหนือนะคะเด่นหากับ6ฟันไป50กับ62เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอนะคะหลักร้อย1 0 1 2หลัก10 2 3 4นะคะหลักหน่วย9 0 9 8เนาะจ้ะมากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เอาเอ็ดมาหน่อยตัวนี้เนาะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะตัวนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะเอ้าอีหยังเนาะบัด มีแบบนี้ไหมคะว่าสั่นตำลาวพ่นล่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ๋อใจเย็นนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ทักมาทางเพจค่ะพี่น้องค่ะ อีหยังเนาะ ใจเย็นนะคะพี่น้องใจเย็นนะคะอย่าไปอัดคลิปด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะสูตรนี้ของ แนวทางของแอด ตะวันนะคะตะวันทอแสงเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะพี่น้องขาเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดไตฟ้าเนาะค่ะแอดไตฟ้าบอกว่าเด่น8ได้ตำลาวมื้อนี้8อะไรดีว่าซั่น80 83 84 87และ89เนาะค่ะพี่น้องเนาะมัก8หยังกระจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวเนาะค่ะ งบหน่อยอัด9769เลยนะคะ พี่น้องคะมักกระจวดได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นอยู่ที่วสันพี่น้องคะแนวทางของแอดเล่นโบเนาะจ้ะ47 57 67 48 58 และ 68 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้หนุ่มสุพรรณเนาะค่ะพี่น้องชุดเต็มเนาะค่ะงวดที่แล้วเข่าหา1 2หาเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า4หา เอ้ยใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ อันนี้64 65 67 74 75และ76มิเตอร์บอลยังบ่ทันมาเนาะค่ะพี่น้องคันมายายไพเอามาลงเพจแล้วเพิ่นมาซาเนาะเดี๋ยวเรียนพี่น้องรอก็เลยเอามาก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอรัชนกเนาะค่ะรัชนกบอกว่า9457 9417เนาะค่ะเด่น4กับหาเนาะเน้น94กับหา4ชวนสุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปมากแนวทางแอดรัชนกก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาอาโอเน้น64 74 84ตัวอื่นแคปหน้าจอได้เลยว่าสั่นพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะผู้เฒ่าเมืองอุบลเลขเด่นงวดนี้ผู้เฒ่าเมืองอุบลเด่นอยู่ที่ว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่6251นะคะแคปหน้าจอ3ตัวได้เลยนะคะ พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะค่ะเนาะ โทษที่เด้อพี่น้องเนาะค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดซินโคราชเนาะค่ะเพิ่นบอกว่างวดนี้9248ว่าซั่นเน้น28กับ48เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดซินโคราชเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักฮัมหน่อยเนาะค่ะแอดบักฮัมหน่อยบอกว่าตามลาววันนี้เด่น8ว่าซั่นพี่น้องค่ะ83เนาะค่ะ138ชุดวินนะคะสำหรับแนวทางของแอดบักฮัมหน่อยเนาะไปมากระจวดจาดนะฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนไทยหัวใจสิงห์เนาะค่ะตำราววันนี้เด่นว่าสั่น4246เนาะค่ะ12ถือกันนะคะพี่น้องถือมืออยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ถูกวันอยู่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนเนาะค่ะแบบ2โตเพิ่นเนาะจ้ามี94 49 40 41 59 50และ51เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะ เล่าบวกน้อยว่าสันพี่น้อง3151ว่าสันเนาะ315เนาะจ้าเน้น31กับ51เนาะส่วนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะขนมไทยหาหันพอเด้อขนมไทยมียายไผ่เอามาให้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ขนมลาวมังกรเมลัยเนาะค่ะ 5698 5798 เนาะจ้า เพิ่นบอกว่ามี 98 68 78 ข้างล่าง 56 กับ 57 ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้อยากเห็นคนถืกเลขนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้เด่น 5 กับ 6 เนาะ เพิ่นบอกว่า 056 057 058 067 และ 068 เด้อ สามตัวเพิ่นเนาะ พิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อยากแอดแจ็คเพิ่นบอกว่า 2688 ว่าซั่น ข้างบน 88 ข้างล่าง 26 ผู้ใดงบหน่อยจวด 26 ไปเลยเด้อว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสามตัวของแอดอีหยังก็แอดการ์ตูนนะคะ พี่น้องผู้ใดมักแนวทางแอดการ์ตูนแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเน้นที่สุดคือ 3 งวดนี้ 393 403 เนาะจ้า เน้น 93 กับ 03 เนาะ มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ พิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์สุรินทร์ว่าซั่นพี่น้องคะ อาจารย์สุรินทร์บอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นอยู่ที่ตัวใดเนาะว่าซั่น เด่นเพิ่นบอกว่า 08 09 และ 51 นะคะ พี่น้องพิจารณาตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ขนมลาวงวดที่แล้วให้ 2 หลัก เด่น 2 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 8 หาแนวมาใส่ 8 ค่ะพี่น้องค่ะ 8 อะไรดีว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ มัก 8 หยังกะจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งพี่ตูนเนาะค่ะ พี่ตูนบอกว่ามื้อนี้เลขวิ่งพี่ตูนอยู่ที่ 9 ว่าซั่น 8 9 บ่พี่น้อง หาแนวใส่ของพี่ตูนเนาะค่ะเนาะ ไผมักแนวทางพี่ตูน แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะค่ะ แอดฟินิกบอกว่าเด่น 9 กับ 5 เนาะจ้ะ 94 95 91 54 52 5 58 เนาะค่ะ พี่น้องพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะค่ะ วัยรุ่นสวนบักพร้าวพี่น้องคะ ตำลาวมื้อนี้เด่น 7 กับ 8 ฟาดไป 81 87 เนาะค่ะ สามตัวแคปหน้าจอสำหรับวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะ พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า